เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับตำรวจคนนี้เขาก็ตามหาพี่ชายของเขามาสิบแปดปีเขาก็เป็นตำรวจบ้านๆธรรมดาไม่ได้มียศใหญ่อะไรเลยบังเอิญว่าเขาก็ดันไปมีเรื่องกับคนหนึ่งดันไปตบหน้าสารวัตรของสถานีใหญ่เข้าหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเขาก็จะโดนไล่ออกมั่งจะโดนเล่นมั่งแต่อยู่ก็มีหัวหน้าสืบราชการรับมาถามเขาว่ายังอยากตามหาพี่ชายอยู่ใช่ไหมแต่พี่ชายของเองตอนนี้เป็นอาชญากรสนใจไปอยู่แก๊งเดียวกับพี่ชายเองไหมโดยความที่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายของเขาพอไปตามหาพี่ชายอยู่ๆเขาก็ได้เป็นราชาของพวกชนเผ่าเฉยเลยคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Kingdom ถ้าพร้อมมาแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ กองทัพอังกฤษก็ได้บุกขึ้นฝั่งมาในประเทศอินเดีย ในตอนนั้นก็ยังมีชนพื้นเมืองที่อาศัยแถวขอบชายฝั่งทะเลอยู่ กองทัพอังกฤษก็รู้ว่าพื้นที่ชายฝั่งตรงนี้มีแร่ทองคำซ่อนอยู่ ตอนแรกทางกองทัพก็เสนอให้พวกชนเผ่าย้ายออกจากบ้านของตัวเอง นักรบที่เป็นราชาของชนเผ่าเขาก็ไม่ยอม แต่ถ้าราชาสั่งอะไรทุกคนในเผ่าก็ต้องเชื่อฟังหมด ตามความเชื่อของชนเผ่าราชาก็เปรียบเสมือนเทพองค์หนึ่ง ในเมื่อราชาเลือกที่จะทำสงครามก็มีแต่ต้องลุย แต่กลุ่มชนเผ่าที่มีแค่โล่กับหอกพวกเขาก็สู้พวกอังกฤษไม่ได้หรอกราชานักรบก็รู้เรื่องนี้ดีพวกเขาก็เลยพยายามปกป้องเด็กกับผู้หญิงเอาไว้และระหว่างที่ราชากำลังสู้อยู่กับพวกนักรบพวกนี้พวกชนเผ่าที่เป็นเด็กกับผู้หญิงก็ให้รีบขึ้นเรือของอังกฤษไปพวกเขาก็แอบขโมยเรือของคนอังกฤษหนีไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเลและเด็กที่ขึ้นเรือคนนี้เขาก็ได้รับคำสั่งจากราชาว่าถ้าเจอราชาคนต่อไปก็มอบมงกุฎนี้ให้เขาคนนั้นด้วยเด็กคนนี้ก็ถามว่าแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าใครคือราชาถ้าได้เจอราชาคนใหม่เดี๋ยวก็รู้เองชนเผ่าส่วนใหญ่พวกเขาก็หนีขึ้นเรือไปหมดแต่ก็มีเด็กผู้หญิงแค่คนเดียวที่นอนสลบอยู่ตื่นมาอีกทีนึงเอ้าพวกขึ้นเรือกันหมดแล้วนี่หว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยต้องหนีไปอีกทางหนึ่งพอภารกิจสำเร็จทุกคนหนีไปได้หมดทางราชาก็ยอมแพ้แล้วก็ถูกฆ่าตายที่นี่และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ผ่านมาอีกเจ็ดสิบปีผู้ชายที่ใส่เสื้อสก๊อตคนนี้เขาก็มีชื่อว่าสุรีอันที่จริงเขาก็เป็นตำรวจเหมือนกันตอนนี้เขาก็กำลังตามหาพี่ชายที่หนีออกจากบ้านพี่ชายของเขาก็หนีออกจากบ้านตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนู่นแล้วพอเขาได้มาเป็นตำรวจเขาก็ให้เพื่อนของเขาที่อยู่ในกรมตำรวจช่วยหน่อยเพื่อนเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากช่วยเลยพี่เองก็หนีออกจากบ้านตั้งแต่วัยรุ่นนู่นแล้วสาเหตุที่หนีออกจากบ้านก็เพราะพี่ชายเองเผลอพลั้งมือไปฆ่าพ่อตัวเองไงนี่ก็ผ่านมาตั้งหลายปีจะตามหาเจอได้ยังไงก็แค่มาขอร้องให้ช่วยวาดภาพสเก็ตพี่ชายของเขาเองมึงเห็นกูยศใหญ่ขนาดนั้นเลยไงจะสั่งใครก็ได้เนี่ยผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสเก็ตภาพคนร้ายสุรีเขาก็มีแค่รูปพี่ชายของเขาตอนวัยรุ่นเขาก็อยากให้อาจารย์ช่วยวาดภาพให้หน่อยสิบแปดปีผ่านมาพี่ชายของเขาจะหน้าตาเป็นไงอาจารย์ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวช่วยวาดให้แต่รอแป๊บหนึ่งและระหว่างที่รออยู่ก็มีเรื่องอะไรก็ไม่รู้ลุงคนนี้แกก็มาขอร้องว่าขอเยี่ยมหลานหน่อยได้ไหมตำรวจก็บอกว่าไม่มีหลานลุงคนไหนไม่ได้อยู่นี่สักหน่อยจะไม่อยู่ได้ไงก็เขาบอกให้หลานเขามามอบตัวเมื่อคืนเนี่ยแล้วหลานของเขาก็ต้องมาที่นี่แน่ๆพอลุงแกตื้อ มากเข้าก็โดนซะเองเพื่อนของสุรีก็บอกว่าหลานของลุงแกน่าจะอยู่ในห้องนี้มั้งเมื่อคืนมามอบตัวสารวัตรเขาก็ไม่ได้ทำบันทึกจับกุมอะไรไว้เลยสงสัยคงโดนซ้อมอยู่ถ้าตายขึ้นมาก็คงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยดูจากสายตาและเพื่อนกูเอาแน่เลยถ้าเกิดอะไรขึ้นโดนไล่ออกขึ้นมากูไม่เกี่ยวนะสุรีเขาก็ช่วยปลดล็อกห้องนี้ให้จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปบ้องหูสารวัตรสารวัตรก็งงแป๊บหนึ่งตอนแรกก็ตกใจนึกว่าผู้บัญชาการมาบ้องหูซะอีกนึกไปนึกมาในนี้กูยศสูงสุดแล้วนี่สุรีเขาก็โดนกระทืบแทนปู่ไปก่อนทางปู่เขาก็เพิ่งเห็นหลานแอบหนีออกมาเขาก็ไม่ได้พูดอะไรปู่ก็รู้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ต้องช่วยเขาแล้วก็หลานของเขาไว้แน่ๆช่วยปู่แกไว้ก็เรื่องนึงแต่เล่นไปตบหน้าสารวัตรแบบนี้ยังไงก็ไม่จบหัวหน้าของสุรีก็มาด่าถึงบ้านมึงนี่ขยันสร้างเรื่องจริงหัวหน้าแค่มาเตือนพรุ่งนี้มึงซวยแน่เลยอีกวันนึงที่สุรีมาทำงานหัวหน้าก็บอกว่าไม่ว่าไอ้คนพวกนั้นจะว่าอะไรก็อย่าไปเถียงเขานะเถียงไปก็ไม่จบเผลอๆตกงานอีกพอเข้ามาในห้องนี้ก็เจอกับท่านผบหัวหน้าก็พยายามพูดแก้ตัวให้ผบเขาว่าให้สุรีลองตบหัวหน้าดูดิตบคนที่ยศสูงกว่าเหมือนที่เองทำเอ้านิ่งสั่งให้ทำก็ทำดิโอ้โหแม่งตบซะลูกพี่หัวปักพื้นเลยหัวหน้าก็กูไปแล้วมึงคุยกันเองเลยสองคนน่ะพฤติกรรมของเองแบบนี้โดนร้องเรียนมาแล้วกี่ครั้งยังไม่รู้ตัวอีกเหรอและที่ทำเมื่อวานก็ทำให้นักโทษหนีไปคนหนึ่งถ้าเจ้าหน้าที่คนเมื่อวานฟ้องเองขึ้นมาเองติดคุกห้าปีนะรู้ตัวไหมบอกเหตุผลมาหน่อยดิว่าเองจะรอดจากเรื่องนี้ได้ไงท่านแน่ใจนะว่าจะจับเขาเข้าคุกถ้าเกิดขึ้นศาลจริงๆเขาก็จำเป็นต้องเล่าทุกอย่างทำไมนักโทษที่ไม่มีบันทึกการจับกุมถึงหนีไปได้แล้วทำไมเขาถึงต้องช่วยคุณปู่คนเมื่อวานแล้วคนสุดท้ายที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ก็ต้องเป็นท่านอยู่ดีนี่ก่อนตบสารวัตรเมื่อวานนี่คิดขนาดนี้เลยเหรอไม่ใช่เลยท่านคิดเมื่อกี้เลยมันก็มีคนนึงนั่งอยู่ในห้องไม่รู้เป็นใครเหมือนกันแต่ว่าใหญ่แน่นอนแล้วเหมือนว่าผู้ชายคนนี้เขาจะถูกใจสุรีนิดนึงจบเรื่องแล้วสุรีเขาก็เดินมาขอโทษหัวหน้าเรื่องปกติของสายงานแล้วเว้ยไม่ต้องเครียดหรอกพอสุรีกลับมาถึงบ้านคนใหญ่คนโตเขาก็ยืนรออยู่ผู้ชายคนนี้เขาก็คือหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับดูจากประวัติของสุรีแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยเถียงผู้บังคับบัญชาชนะตบหน้าสารวัตรแถมยังใจร้อนเหมือนพ่อที่ตายไปแล้วอีกเขาเรื่องเลยตอนนี้เขากำลังหาใครสักคนมาทำภารกิจแต่ว่าภารกิจนี้สุรีนายต้องทิ้งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดเป็นภารกิจที่สำคัญมากแล้วก็เป็นภารกิจเสี่ยงตายด้วยสุรีเขาก็ทำแม่งทำแม่งไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วถ้าภารกิจมันสำคัญขนาดนี้จริงทำไมต้องเป็นเขาอะตำรวจคนอื่นเก่งๆฝีมือดีกว่าเขาก็มีก็เรื่องนี้มันเกี่ยวกับพี่ชายของเองไงพี่ชายของเองที่ชื่อว่าศิวะเองตามหาเขาตั้งสิบแปดปีแล้วไม่ใช่เหรอถ้าเองไม่เข้าร่วมภารกิจเนี่ยยังไงเองก็ไม่มีทางตามหาพี่ชายเจอแน่ๆถ้าทำตามที่เขาบอกพี่ชายของเองก็จะกลับมาที่บ้านได้และที่ที่เขาจะส่งสุรีเข้าไปก็เป็นแก๊งค้าของเถื่อนแก๊งหนึ่งพวกเราก็พยายามตามจับคนในแก๊งนี้มานานแต่ทำยังไงก็ทำไม่ได้สักทีสุรีเขาก็ตัดสินใจจะเข้าร่วมภารกิจด้วยเออลืมบอกไปอย่างหนึ่งหัวหน้าแก๊งเป็นพี่ชายของเองนะย้อนกลับไปสมัยที่สุรีเขายังอยู่กับพี่ชายของเขาไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรสมัยนั้นพี่ชายของเขาก็ช่วยเขาไว้ตลอดครอบครัวก็เกือบดีแล้วยกเว้นพ่อคนเดียวเลยเมาทีไรก็ตีแม่ตลอดบางทีก็แวะมาตีทั้งพี่ทั้งน้องมั่งแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่สุรีเขาให้ยายคนหนึ่งสักให้ พอรู้เรื่องนี้ก็ไล่ตบเขากลางตลาดพี่ชายของเขาก็พยายามมารับตีนพ่อแทนพี่ชายของเขาก็เผลอผลักพ่อแค่นิดเดียวแหละพ่อก็แค้นไปลงที่แม่สอนลูกยังไงให้มาหือกับพ่อวะและจากที่มองดูพ่อคืนนั้นยังไงพ่อก็ใช้มีดแน่พี่ชายของสุรีก็เลยตัดสินใจไปคว้ามีดมาก่อนลุงก็บอกให้พี่ชายของเขารีบหนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาที่นี่ทางพี่ก็ฝากให้น้องชายช่วยดูแลแม่แทนทีกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันสุรีเขาก็เข้าร่วมประชุมว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงในประเทศศรีลังกามีท่าเรือหนึ่งที่ชื่อว่าจับนาเป็นศูนย์การขนส่งของเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและนอกจากสินค้าเถื่อนทั่วไปก็ยังมีอาวุธปนมาด้วยทางอินเดียก็ได้รับข้อมูลมาว่าเรือสินค้าที่มาจากฮ่องกงมีอาวุธเถื่อนอยู่หลายชนิดและถ้าเรือลำนี้มาถึงศรีลังกาเมื่อไหร่ในมีเหตุกระทบมาถึงประเทศอินเดียแน่ๆอย่างการลอบสังหารนายกครั้งล่าสุดอาวุธเถื่อนที่ใช้สังหารนายกมันก็ส่งมาจากศรีลังกาอีกทีหนึ่งและแก๊งที่คุมท่าเรือตรงนั้นอยู่ก็คือแก๊งของซาลาซึ่งคนที่ทำหน้าที่ขนส่งก็คือชาวประมงที่อยู่แถวนั้นชาวประมงพวกนี้ก็คือพวกชนเผ่าที่อพยพมาจากอินเดียเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนชาวประมงพวกนี้ก็นั่งเรือมาจากอินเดียมาถึงศรีลังกาแต่พอมาถึงศรีลังกาชาวบ้านที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วพวกเขาก็ไม่ยอมทางชาวบ้านก็ขับไล่พวกชนเผ่าพวกนี้ให้ไปที่อื่นแทนพวกชนเผ่าก็เลยต้องย้ายไปอยู่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่ห่างจากชายฝั่งไปประมาณสองกิโลแล้วยิ่งศรีลังกามีสงครามกลางเมืองพวกชนเผ่าก็อยู่ยากขึ้นพวกเขาจะกลับไปอินเดียทางรัฐบาลอินเดียก็ไม่ยอมรับว่าพวกเขาเป็นประชาชนของประเทศอีกพอจะมาอยู่ศรีลังกาคนในประเทศก็ไม่ยอมเพราะงั้นคนกลุ่มนี้ก็เลยเหมือนคนเถื่อนที่ไม่มีประเทศของตัวเองทีนี้พวกแก๊งอาชญากรรมก็เลยเห็นประโยชน์ข้อนี้พวกคนเถื่อนก็มีแต่ต้องทำงานเถื่อนอย่างเดียวถ้าไม่เข้าร่วมกับแก๊งนี้เดี๋ยวก็มีคนมาหาเรื่องอีกเพราะงั้นพวกชนเผ่าก็ไม่มีทางเลือกพวกเขาก็จำเป็นต้องไปอยู่กับแก๊งผู้มีอิทธิพลอย่างเดียวแล้วคอยทำหน้าที่ขนส่งของเถื่อนให้และผู้นำของชนเผ่าพวกนี้เขาก็มีชื่อว่าศิวะเขาก็เป็นคนที่คอยดูแลการขนส่งทั้งหมดเพราะงั้นการที่จะส่งคนเข้าไปแทรกซึมในแก๊งนี้ได้พวกเราก็เลยจำเป็นต้องส่งสุรีน้องชายของศิวะเข้าไปและตอนนี้แก๊งของศิวะที่ลักลอบขนของเถื่อนพวกเขาก็โดนทหารเรือจับได้ทั้งแก๊งเลยแต่ต่อให้พวกศิวะโดนจับก็จริงพวกแก๊งอิทธิพลที่เป็นลูกพี่ใหญ่ของเขาเดี๋ยวก็เคลียร์เรื่องนี้ได้เพราะงั้นทางตำรวจศรีลังกาก็จะยื้อพวกศิวะได้ไม่เกินสามวันหัวหน้าเขาก็บอกสุรีว่าได้เวลาและเริ่มแผนเลยจากนั้นสุรีเขาก็ต้องไปที่ศรีลังกาจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปอยู่ในคุกเดียวกันกับศิวะภารกิจของเขาในตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เข้าไปอยู่ในแก๊งของศิวะให้ได้ระหว่างที่อยู่ในคุกสุรีเขาก็หาตัวพี่ชายของเขาไม่เจอสักทีเขาก็เห็นแค่ลูกน้องของศิวะที่อยู่แถวเนี้ยแล้ววันนี้พวกนี้เขาก็เล่นไพ่กันพอดีสุรีเขาก็เลยเดินเข้ามาเล่นด้วยเห็นมึงลงไพ่แล้วหงุดหงิดมานี่กูเองไหมคนในแก๊งก็สงสัยไอ้นี่เป็นใครเนี่ยเล่นไปเล่นมาแพ้ไปดีกว่าเดี๋ยวดิแพ้แล้วไม่จ่ายเงินหรือไงไม่จ่ายก็ไพ่มึงเมื่อกี้มึงก็จ่ายเองดิสุดท้ายก็จบด้วยการมีเรื่องลูกน้องของศิวะก็โดนกระทืบเละหมดศิวะเขาก็เลยต้องออกมาเคลียร์เองก็ต่อยกันอยู่สักพักหนึ่งกว่าเขาจะจำได้ว่าเนี่ยคือน้องชายของเขาเองพอทั้งสองคนได้คุยกันส่วนตัวศิวะก็ถามว่าแม่เป็นไงมั่งแม่ตายแล้วส่วนเขาก็ติดคุกและส่วนพี่ก็จำเขาไม่ได้อีกคุยไปคุยมาแม่งดึงดราม่าซะงั้นศิวะเขาก็จะอธิบายให้ฟังมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมเขากลับบ้านไม่ได้พูดไปน้องชายก็ไม่ฟังเลยเว้ยพอครบสามวันศิวะเขาก็ต้องถูกปล่อยตัวออกมา ก่อนจะไปเขาก็บอกกับสุรีว่าเรื่องประกันตัวเองออกมาเขาให้คนจัดการไว้เรียบร้อยแล้วอีกสามวันค่อยมาเจอเขาแล้วกันและหลังจากนั้นอีกสามวันต่อมาสุรีเขาก็ถูกปล่อยตัวออกมาทนายคนนี้ก็เป็นคนที่ศิวะให้มาจัดการเองก่อนจะไปทนายก็บอกว่าสิ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของศิวะเขารอเจอเองอยู่ที่ท่าเรือแล้วก่อนที่จะไปเจอกับศิวะหัวหน้าของสุรีเขาก็มาที่นี่ด้วยเหมือนกันเขาก็อยากให้สุรีดูเอกสารพวกนี้หน่อยอันนี้คือหลักฐานว่าถ้าภารกิจสำเร็จพี่ชายของสุรีจะได้กลับประเทศอย่างปลอดภัยแน่นอนซึ่งศิวะเองตอนนี้เขาก็มีลูกมีเมียแล้วด้วยและส่วนเมียของศิวะก็เป็นพวกชนเผ่าพวกนั้นอีกตามกฎของแก๊งที่สั่งพวกชนเผ่าเอาไว้พวกเขาก็สั่งห้ามไม่ให้ผู้หญิงไปไหนทั้งนั้นอยู่แค่ในเกาะอย่างเดียวเพราะงั้นพวกผู้ชายที่เป็นสามีทั้งหลายก็เลยหนีไปไหนไม่ได้มันก็มีแต่ต้องไปทำงานแล้วก็ส่งข้าวส่งน้ำให้เมียกินที่เกาะและถ้าเกิดว่าสุรีดวงซวยโดนตำรวจศรีลังกาเล่นขึ้นมาก็ให้สุรีโทรไปที่เบอร์นี้แล้วก็พูดรหัสลับไว้แสนพอจำรหัสลับได้หัวหน้าเขาก็เผากระดาษทิ้งทีนี้พอสุรีเขามาเจอลูกน้องของพี่ชายเขาทางสิงห์เขาก็จะพาศิวะไปที่เกาะพอมาถึงท่าเรือก็มีเรื่องวุ่นวายอยู่เรื่องหนึ่งผู้หญิงชนเผ่าที่อยู่บนเกาะเนี่ยท้องดูจากเด็กดูจากแม่และข้อธรรมชาติไม่ไหวทางหมอก็เลยจะพาผู้หญิงคนนี้มาโรงพยาบาลบนฝั่งแต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ไม่ยอมกฎก็บอกไว้แล้วไงว่าห้ามผู้หญิงชนเผ่าเหยียบขึ้นฝั่งหมอก็ขอร้องให้ชาวบ้านเห็นใจหน่อยแต่ก็ไม่มีใครเห็นใจเลยทีนี้มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาที่นี่ดูเหมือนว่าไอ้นี่จะเป็นขาใหญ่ของที่นี่ไว้ผู้ชายคนนี้เขาก็ชื่อว่ามูลุกันเป็นลูกชายของหัวหน้าแก๊งอย่างสลาทางหัวหน้าของสุรีก็เตือนให้เขาระวังคนที่ชื่อมูลุกันไว้ด้วยไอ้นี่เขากึ่งๆจะเป็นโรคจิตนิดนึงแล้วมันก็เป็นคนที่ฆ่าสายลับที่เขาส่งไปเยอะที่สุดด้วยเพราะงั้นถือว่าเป็นตัวอันตรายใช้ได้เลยถามว่าที่เดินมาเดินมาทำอะไรเขาก็มาย้ำอีกทีนึงว่าผู้หญิงห้ามขึ้นเกาะจำกฎของแก๊งไม่ได้หรือไงหมอก็ไม่มีทางเลือกสุดท้ายก็ต้องทำคลอดบนเรือพอเด็กที่คลอดออกมาเป็นผู้ชายทางนั้นเด็กคนนี้ก็มีสิทธิ์ขึ้นฝั่งแล้วก็ไปโรงพยาบาลได้ใช่ไหมมูลุกันก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าทำตามกฎก็ไม่มีปัญหาเด็กผู้ชายก็ถูกพาตัวไปที่โรงพยาบาลส่วนแม่ก็ถูกพาตัวไปที่เกาะเหมือนเดิมพอจบเรื่องนี้สุรีเขาก็ไปที่เกาะเพื่อไปเจอกับพี่ชายของเขาก่อนจะเจอพี่ชายสุรีเขาก็เจอรูปปั้นเทพที่พวกชนเผ่าเขาบูชาไว้ดูอะไรอยู่เนี่ยพี่มึงอยู่นู่นไปหาพี่มึงดิศิวะเขาก็แนะนำหัวหน้าเผ่าคนนี้น้องชายของเขาเองคือเขาก็เข้าใจนะว่าทางเผ่าไม่ต้อนรับคนนอกตอนนี้น้องชายของเขาก็ไม่เหลือใครมีแค่เขาคนเดียวหัวหน้าเผ่าก็เตือนแค่ว่าเป็นน้องชายของศิวะก็จริงแต่ตอนนี้คุณยังไม่ใช่พวกของเรานะทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนในเกาะนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็เรือลำเล็กที่ใช้ไปทำงานอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเรือของอังกฤษเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนหัวหน้าเผ่าเขาก็เป็นคนดูแลเรือทุกวันมันก็เป็นอย่างเดียวที่พวกเราเอาไว้ระลึกว่าพวกเรามาจากที่ไหนสุรีเขาก็ยืนคุยอยู่กับเมียพี่ชายของเขาตอนแรกที่ศิวะมาที่นี่เขาก็ร้องไห้คิดถึงน้องชายทุกวันลูกของเราเขายังตั้งชื่อเหมือนคุณเลยจากนั้นสุรีเขาก็กลับไปที่ฝั่งไปหาหมอคนสวยดูจากทรงแล้วพี่เขาจะจีบหมอแน่นอนหมอก็เตือนไว้อย่างหนึ่งภารกิจที่สุรีทำมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะหมอเองเธอก็เป็นสายลับของอินเดียที่ส่งมาเหมือนกันไม่กี่วันต่อมาพวกของสุรีก็พากันไปทำงานพวกเขาก็มุ่งหน้าไปที่จุดนัดรับของรอบนี้พวกของมุลุกันก็มาด้วยสถานที่นัดรับของก็จะลึกลับหน่อยพวกเขาก็ต้องคอยระวังไม่ให้ทหารเรือมาเจอแต่ทางอินเดียก็รู้แล้วว่าพวกนี้ไปรับของกันที่ไหน พวกเขาก็เลยแจ้งทหารเรือของศรีลังกาช่วยจัดการหน่อยและระหว่างที่พวกศิวะกำลังขนของกันอยู่พวกทหารเรือก็แห่กันมาที่นี่มูรุกันเขาก็โวยวายพวกชนเผ่าที่มาส่งของนี่พวกมึงโดนจับได้แล้วเรียกพวกกูมาโดนล่อซื้อปะเนี่ยศิวะเขาก็บอกให้มูรุกันถอยก่อนดีกว่าหนีไปหนีมาของที่จะมาเอาก็หล่นอีกตอนนี้ต้องเอาชีวิตรอดกันก่อนถ้าพวกทหารเรือไล่ตามทันโดนยิงตายแน่เลยมูรุกันเขาก็แค้นเหลือเกินใครแม่งคาบข่าวไปบอกทหารวะพอหนีกันมาได้หมดพวกแรกที่โดนเลยก็คือพวกชนเผ่าที่เอาของมาส่งมูรุกันเขาก็สงสัยว่าไอ้พวกนี้โดนทหารดักมาก่อนหน้านี้แน่ๆแต่พวกทหารก็ปล่อยพวกมันมาเพื่อจะมาจับพวกเขาไงไอ้นี่แม่งก็ดุเหลือเกินแม่งทุบจนชนเผ่าขึ้นสวรรค์ไปเลยอะไรวะโดนแค่ไม่กี่ชั่วโมงตายได้ไงวะมูรุกันเขาเอาเรื่องนี้มาบอกพ่อของเขาพ่อก็ชมเชยมึงนี่ช่างเป็นลูกที่กูประทับใจเหลือเกินคือที่สั่งไปเนี่ยคือให้เองไปดูแลพวกชนเผ่าใช่ไหมแต่มึงเล่นซ้อมพวกชนเผ่าซะตายไปคนหนึ่งและรู้ไหมตั้งแต่ที่พวกนี้ทำงานให้เรากำไรของพวกเราเพิ่มขึ้นตั้งสามเท่าแต่สิ่งที่มึงทำเนี่ยมึงทำเพราะความสะใจล้วนๆแล้วเขาจะบอกเรื่องนี้กับคนในแก๊งยังไงพ่อก็ให้รางวัลไปทีหนึ่งอ่ะไม่พอกูแถมให้อีกทีหนึ่งตบข้าวกระจายเปื้อนหมดเลยนะพ่อวันหลังใช้ช้อนแดกนะลูกชายเขาก็ไม่ค่อยได้เรื่องหัวหน้าก็เลยใช้คนสนิทของลูกชายที่ชื่อว่าเซลวาไปสืบให้หน่อยว่าข้อมูลมันรั่วได้ไงส่วนศพของไอ้นี่ก็คือในพวกชนเผ่าซะอีกวันหนึ่งก็มีการเรียกประชุมแก๊งศิวะเขาก็บอกกับพวกผู้บริหารเลยว่าพวกเขาไม่ได้จะเอาชีวิตมาแลกกับเงินนะคนของเขาตายโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยเพราะงั้นคนที่เหลือปล่อยตัวมาให้หมดมูรุกันก็ห้าวถ้าไม่ปล่อยแล้วมึงจะทำไมโอ้ลูกหัวหน้าแก๊งมึงไปเล่นตรงนู้นไปเขาก็เข้าใจนะว่าเด็กเวรเนี่ยมันทำเกินไปปัญหาจริงๆคือทองที่โดนยึดไปต่างหากจะบอกว่าพวกเขาทรยศหรือไงไอ้นี่เขาก็มาแทรกอีกแล้วขอเวลาแค่สองวันเขารู้แน่ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวและอย่าว่าแต่สี่คนนั้นเลยเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวกูเล่นให้ดูที่พวกเรายอมทำงานเพราะอยากมีชีวิตอยู่แต่ถ้าชีวิตพวกเราไม่มีค่าเป็นแบบนี้ก็ได้ดิแหมช่วงนี้กล้าหือนะถ้าลองไม่ได้แก๊งของเขาดูแลพวกชนเผ่าไม่ถึงสิบนาทีพวกชนเผ่าตายกันมากกว่านี้อีกเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเอาไงยิงกันเลยไหมทางซาลาหัวหน้าเขาก็ต้องมาเคลียร์เองคุยกันให้เข้าใจเลยนะจนกว่าเราจะได้ตัวไอ้คนที่ปล่อยข่าววันนี้อย่าว่าแต่สี่คนนั้นเลยพวกเราทุกคนก็ไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่ทั้งนั้นทองคำที่โดนยึดไปชีวิตของพวกเองก็ไม่ได้มีค่ามากกว่าทองพวกนั้นเลยเพราะทองคำพวกนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของแก๊งสุรีก็ถามว่าถ้าได้ทองคืนมาก็ถือว่าจบใช่ไหมทุกคนก็ตกใจนี่มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอผู้บริหารก็ถามว่าแน่ใจนะตอนนี้ทองอยู่กับพวกกองทัพเรือแน่ใจดิเดี๋ยวเขาไปเอาคืนมาให้ทางนั้นทุกคนใจเย็นก่อนลดปืนก่อนไอ้หนุ่มคนนี้เป็นคนเดียวเลยที่พูดเข้าหูที่สุดในที่ประชุมโอ้เดี๋ยวดิไอ้นี่มันพูดเอาเท่หรือเปล่าต่อให้มันเอาทองมาได้จริงแล้วใครเป็นคนปล่อยข่าวอ่ะคนพวกนี้ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพวกตัวเองเพราะงั้นในคนที่ปล่อยข่าวไม่ได้อยู่ในแก๊งนี้หรอกแต่ว่าซูรีเขาก็มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งผู้หญิงที่อยู่บนเกาะที่เพิ่งคลอดลูกเมื่อไม่นานมาเนี่ยเขาอยากให้ผู้หญิงคนนั้นได้เจอกับลูกที่โรงพยาบาลฮะนี่มึงจะให้ผู้หญิงบนเกาะขึ้นฝั่งเหรอสงสัยเพิ่งมาใหม่อาจจะยังไม่รู้กฎใช่ไหมเราอ่ะผู้หญิงชนเผ่าห้ามขึ้นฝั่งมึงจำไว้เลยทีนี้ผู้บริหารคนหนึ่งก็โยนปืนทางนั้นก็โหวตกันเลยดิคนที่ยอมรับข้อเสนอของซูรีก็โยนปืนลงมาแน่นอนว่าเรื่องกฎติ๊งต้องแบบนี้จะไปสำคัญกว่าทองได้ไงผู้บริหารทุกคนก็เห็นด้วยกันหมดคะแนนเป็นเอกฉันท์ถ้างั้นก็ตกลงตามนี้อีกสามวันทองจะถูกขนย้ายไปที่อื่นพวกเองมีเวลาแค่นั้น ตกลงกันเสร็จพวกของศิวะก็พากันกลับก่อนน้องกูก็ไปเสนออะไรก็ไม่รู้แบบนี้จะพากันตายหมดเผ่าไหมเนี่ยพอกลับมาที่เกาะพวกชนเผ่าก็โวยวายเลยไปเสนอแบบนั้นทำไมไม่ให้ศิวะพูดเองวะใจเย็นก่อนทุกคนแล้วมีทางออกอื่นไหมทางหัวหน้าเผ่าเขาก็เริ่มสนใจสุรีขึ้นมาคุณเป็นคนเดียวเลยที่หาทางออกคนอื่นยังคิดไม่ได้ด้วยซ้ำและแถมยังให้แม่กับลูกได้มีโอกาสเจอหน้ากันอีกแต่ที่คุณเสนอไปนี่มีแผนแล้วใช่ไหมขั้นแรกสุรีเขาก็ต้องการรวบรวมข้อมูลของกองทัพเรือทั้งหมดก่อนทางหมอตอนนี้เธอก็โทรไปรายงานหัวหน้าตั้งแต่มีการบุกค้นสุรีเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาเลยเหมือนว่าเขากำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่สุรีเขาก็พยายามวางแผนว่าจะบุกเข้าไปยังไงขโมยของยังไงเขาก็คอยสังเกตว่าทหารที่เดินเฝ้ายามมีช่วงไหนบ้างกี่คนแต่ดูแล้วไม่ว่ายังไงก็บุกเข้าไปในกองทัพไม่ได้แน่ๆเพราะงั้นก็เหลือแค่ทางเดียวคือต้องขโมยตอนที่กองทัพขนทองออกมาและเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดก็คือตอนที่กองทัพเข้ามาในป่าซึ่งถนนเส้นนี้มันก็ชอบมีช้างป่าเดินผ่านอยู่พอพวกของสุรีเห็นว่ากองทัพเข้ามาถนนเส้นนี้พวกเขาที่ขับรถตู้รออยู่ด้านหน้าก็ทำเป็นทักทายและทหารคนนี้ที่ขับมอไซค์อยู่อีกด้านหนึ่งของรถตู้เขาก็โดนรวบเข้าไปแล้วก็ให้สุรีเนี่ยมาขับแทนจากนั้นเขาก็ดักรถสองคันหลังเอาไว้ไอ้รถสองคันหลังเนี่ยก็ติดอยู่กับขบวนช้างป่าจากนั้นสุรีเขาก็ให้รถที่ซุ่มอยู่เนียนเข้าไปในขบวนรถขบวนมีทั้งหมดสี่คันตอนนี้สองคันหลังโดนหยุดแล้วก็โดนสับเปลี่ยนเรียบร้อยพวกเขาก็น่าจะมีเวลาประมาณห้านาทีก่อนที่สองคันหน้าจะรู้ตัวเพราะทั้งสี่คันคอยเช็คความเรียบร้อยตลอดพวกเขาก็เช็คกันทุกห้านาทีว่ามีการตอบกลับเหมือนเดิมไหมและก่อนที่สองคันหน้าจะรู้ตัวสองคันหลังที่เป็นรถขนทองสุรีเขาก็จะขโมยทองออกมาทีนี้พอรถทหารสองคันหน้ารู้ตัวแล้วว่าผิดปกติพวกของสุรีที่ขับรถเนียนพอรู้ว่าความแตกพวกเขาก็วิ่งเลยพอพวกสุรีขนทองเสร็จรถทหารสองคันหน้าก็เพิ่งขับย้อนมาพอดีทีนี้ก็มีรถของพวกสุรีอีกสองคันที่ขับรออยู่คันด้านหน้าก็เป็นรถสิบล้อส่วนอีกคันนึงก็เป็นรถทรงสูงหน่อยรถของสุรีที่ขนทองมาก็ขับเข้าไปในรถสิบล้อรถทรงสูงก็มีหน้าที่บังเอาไว้พวกรถทหารที่เพิ่งขับมาถึงก็ไม่ได้สงสัยอะไรพวกเขาก็คิดว่าพวกโจรน่าจะขับแซงไปข้างหน้าแล้วมั้งแผนสำเร็จยังสวยงามขโมยทองได้ไม่มีใครตายสักคนที่เหลือก็แค่เอาทองไปส่งแล้วก็รับพวกตัวเองกลับมาแต่ในระหว่างทางทำไมมีด่านมาตั้งอยู่ตรงเขื่อนได้เนี่ยพวกทหารเรือมันรู้ได้ไงว่าว่าเราจะผ่านเส้นทางนี้ทุกคนก็คุยกันว่าหนีดีกว่าไหมถ้าโดนจับได้ขึ้นมาโดนยิงแน่เลยศิวะเขาก็บอกให้คนอื่นไปก่อนเลยถ้าลงไปกันหมดเดี๋ยวพวกนั้นสงสัยลงไปกันหมดแล้วเหลืออยู่แค่สองคนทางสุรีเขาก็ไม่ยอมลงเขาก็จะอยู่กับพี่ทหารก็เริ่มสงสัยแล้วไอ้คันนั้นมึงจอดนานจังเลยเรียกให้มาก็ไม่มามีพิรุษนะเนี่ยทหารเขาก็ไล่ชาวบ้านออกไปจากที่นี่ให้หมดไอ้สองคนนี้ก็ยังนิ่งอยู่เอาไงดีผู้กองก็ดูแล้วมันไม่น่ามาเว้ยยิงเตือนไปทีนึงว่าให้มันขับรถมาโอ้โหเขาเรียกขนาดนี้แล้วไปก็ไปปืนธรรมดานี่ก็ไม่มีปัญหาเลยแต่โดน อาร์ พี จี เข้าไปจอดดีกว่าศิวะเขาก็จับทหารคนหนึ่งเป็นตัวประกันได้เขาก็บอกให้สุรีหนีไปก่อนเดี๋ยวเขาตามไปทางนี้ก็ไม่หนีปล่อยไว้พี่ชายของเขาก็ตายอยู่ดีทุกคนจำเรื่องก่อนหน้านี้ได้ไหมถ้าเกิดว่าเขากำลังโดนทหารศรีลังกาจับตัวขอแค่โทรไปที่เบอร์หนึ่งแล้วพูดรหัสทุกอย่างก็จะจบสุรีเขาก็เห็นโทรศัพท์ถ้าโทรได้ก็ช่วยพี่เขาได้เขาก็ถือโล่แล้วก็เดินเข้าใส่ดื้อๆนี่แหละพอได้โทรศัพท์มาก็เป็นเบอร์ตรงที่โทรไปหานายพลอย่างแรกนายพลเขาก็ขอรหัสลับหน่อยรหัสไว้แซนสั่งให้ลูกน้องมันหยุดยิงที ขอพิกัดด้วยดีจะให้สั่งหยุดยิงที่ไหนอะที่เขื่อนวิกตอเรียนายพลได้ยินเปล่าไม่รู้แต่สายหลุดไปแล้วไม่ใช่หลุดธรรมดาแม่งหลุดจากเครื่องด้วยสุรีเขาก็นั่งมอบอย่างเดียวถ้าไอ้พวกนั้นบุกเข้ามาเขาก็ไม่มีอะไรจะสู้นะเนี่ยทางกองทัพก็ยิงต่ออีกพักหนึ่งผู้กองเขาก็เดินมาดูยังไม่ตายใช่ไหมศิวะก็งงๆน้องชายเขารอดได้ไงวะพี่ปล่อยเขาไปเหอะไปจากที่นี่กันดีกว่าผู้กองก็สั่งให้ลูกน้องทุกคนปล่อยพวกนี้ไปพวกเขาเป็นตำรวจอินเดียปล่อยไปเลยเรื่องที่น้องเป็นตำรวจค่อยเคลียร์เอาเรื่องทองไปให้พวกชาวแก๊งกันก่อนสลาก็สั่งให้ลูกชายปล่อยตัวสี่คนนั้นซะมุรุกันเขาก็เจ็บใจเหลือเกินและส่วนลุงแกที่เป็นหนึ่งในสี่คนเนี่ยแทนที่จะเดินไปเลยมีแวะกวนตีนนิดนึงเริ่มไม่ค่อยแปลกใจแล้วว่าทำไมพวกพี่เขาโดนกระทืบบ่อยข้อตกลงก็ไม่ใช่เรื่องแค่ปล่อยตัวสี่คนนี้อย่างเดียวตอนนี้ผู้หญิงชนเผ่าก็สามารถขึ้นฝั่งได้เป็นครั้งแรกชาวบ้านก็ตะโกนด่ามุรุกันปล่อยให้พวกนี้ขึ้นมาได้ไงวะไอ้เรื่องชาวบ้านในช่างมันก่อนผู้หญิงคนนี้ก็ดีใจที่ได้เจอหน้าลูกของเธอทางผู้หญิงชนเผ่าก็มาขอบคุณนี่คือครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบปีเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงการกระทำของสุรีก็ได้ใจทั้งชนเผ่ามุรุกันตอนนี้เขาก็น่าเสียไปแล้วโดนชาวบ้านด่าแบบนี้แต่เขาทำอะไรไม่ได้เลยพอก็รู้ว่าลูกชายเขาคิดอะไรอยู่เองกะว่าจะพาคนไปฆ่าพวกชนเผ่าให้หมดใช่ไหมศักดิ์ศรีของเองไม่ได้สำคัญไปกว่าเงินของแก๊งเลยด่านิดด่าหน่อยร้องไห้เหนื่อยใจกับมึงจริงลูกน้องเขาก็เห็นลูกพี่เสียใจแบบนี้ก็รู้สึกไม่ดีเอางี้ไหมลูกพี่ให้เขาจัดการให้ไหมถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเดี๋ยวเขารับผิดชอบเองตราบใดที่พ่อของพี่ยังอยู่พี่ก็ทำอะไรพวกชนเผ่าไม่ได้หรอกที่พูดมาคิดหรือยังนี่พ่อเขานะเว้ยและทางด้านศิวะเขาก็ขอเคลียร์กับน้องชายหน่อยคนพวกนี้เชื่อใจเขาเขาก็เลยพาเองมาที่นี่แล้วการที่เองเป็นสายลับแบบนี้มันทำให้พวกเราอันตรายเพราะงั้นรีบออกไปจากที่นี่เลยสุรีก็บอกว่าเขาออกไปแน่ถ้าภารกิจเสร็จเมื่อไหร่ทั้งพี่แล้วก็พี่สะใภ้จะได้กลับบ้านกันไงเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจอยากอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตหรอกแล้วพี่อยากให้ลูกโตมาอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือไงระหว่างที่คุยกันอยู่เพื่อนของศิวะก็ต่อยคนในเผ่าไอ้นี่ไงที่มันเป็นคนปล่อยข้อมูลตอนแรกเขาก็สงสัยน้องชายของศิวะแต่คนที่ปล่อยข่าวจริงๆก็คือไอ้คนเนี้ยคนในเผ่าเราเองผู้ชายคนนี้เขาติดต่อกับตำรวจอินเดียคนหนึ่งตำรวจอินเดียคนนั้นก็บอกว่าถ้าเขายอมให้ข้อมูลจะทำการยื่นเรื่องให้เขาเป็นพลเมืองของอินเดียที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากให้ลูกของเขาได้ออกไปจากที่นี่เรื่องนี้ก็ยังไม่ทันเคลียร์เรื่องใหม่มาอีกสวยแล้วทุกคนหัวหน้าแก๊งสลาตายแล้วว่ะถ้าหัวหน้าแก๊งตายก็ไม่มีใครคอยห้ามมุรุกันแล้วดิทีนี้กลายเป็นว่ามันจะฆ่าใครมันจะยิงใครก็ได้หมดและคนกลุ่มแรกที่มันจะจัดการคือพวกเราแน่นอนถ้าถามว่าพ่อมุรุกันตายได้ไงก็ฝีมือมันเนี่ยแหละพอจัดการพ่อมาเสร็จมันก็ทำตัวเหมือนพ่อมันคนในแก๊งก็สงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ไงมันเป็นอุบัติเหตุพ่ออยู่คนเดียวแล้วก็รถเข็นตกน้ำพอดีก็อย่างที่รู้ว่าพ่อของเขาพิการก็เลยเกิดเรื่องน่าเศร้าแบบเนี้ยและที่จริงพ่อของเขาก็ดูแลพวกชนเผ่าพวกนี้มานานเพื่อให้พ่อของเขาได้จากไปอย่างสงบเขาก็อยากให้พวกชนเผ่าทุกคนขึ้นฝั่งมาเคารพศพพ่อของเขาได้ไหมทางคณะกรรมการของแก๊งก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่พวกของศิวะก็รู้สึกทำให้ยังไงก็ไม่รู้พ่อมึงตายแป๊บเดียวมึงเป็นคนจิตใจดีขนาดนี้เลยเหรอพาเด็กพาผู้หญิงมาให้หมดเลยนะที่สำคัญน้องชายมึงด้วยนะเดี๋ยวเรื่องอาหารการกินเดี๋ยวเขาจัดการเองไอ้นี่แม่งเป็นคนดีที่ไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้ศิวะเขาก็มาคุยกับทุกคนว่าไม่น่าเป็นห่วงมั้งคนในแก๊งก็อยู่ด้วยมุรุกันมันไม่ทำอะไรโง่ๆหรอกทางชนเผ่าก็กำลังถามคนทรยศอยู่ว่ามีใครอีกไหมที่คอยส่งข่าวทางหน้าสุรีเขาก็มาคุยกับหมอที่เป็นสายลับเหมือนกันตอนนี้มันมีเรื่องเกิดขึ้นบนเกาะคนชนเผ่าที่ชื่อว่านานามันเป็นสายลับให้ตำรวจคนไหนแล้วคนบนเกาะมีใครรู้เรื่องของเขามั่ง อยู่ๆหัวหน้าของทั้งสองคนก็เดินเข้ามามาก็ดีเลยหัวหน้าถ้ามีสายข่าวอยู่บนเกาะอยู่แล้วจะส่งเขาไปอีกทำไมอ่ะโอ้โหพ่อหนุ่มคิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นเลยไงมีสายลับหลายคนมันก็ดีกว่ามีคนเดียวตอนนี้เขาได้ข้อมูลมาว่ากำลังจะมีอาวุธล็อตใหญ่ส่งมาจากฮ่องกงถ้าสุรีจัดการเรื่องนี้ได้ก็พาพี่ชายกับครอบครัวไปจากที่นี่ได้เลยแต่ถ้าไม่ยอมให้ข้อมูลเดี๋ยวเขาจะบอกผู้ชาวเกาะให้หมดว่าเองเนี่ยเป็นสายลับและคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือพี่ชายของเองรับรองว่าพวกชนเผ่าพวกนั้นรุมกันฆ่าพี่ชายเองแน่ๆและส่วนคนที่เป็นสายข่าวคนนี้เขาก็ไม่รอดละเขาก็โดนหัวหน้าเผ่าจัดการเรียบร้อยทีนี้ทางสุรีเขาก็เลยมาคุยกับพี่ชายของเขาพี่รู้ใช่ไหมว่าตู้ไหนที่มันขนอาวุธมาแค่บอกเลขตู้มาที่เหลือเดี๋ยวเขาจัดการเองศิวะก็แนะนำให้น้องชายเขารีบไปจากที่นี่ดีกว่าตอนนี้คนในเผ่าเริ่มสงสัยนายแล้วพวกเขาคิดว่าต้องมีสายข่าวคนอื่นอีกแน่ถ้ารู้ว่าเองเป็นตำรวจคนในเผ่าจะทำอะไรเขาก็ห้ามไม่ได้นะที่เขามาที่นี่เขาแค่จะพาพี่กลับบ้านเองเขาก็รู้ว่าพี่มีครอบครัวมีคนรักเยอะแยะไปหมดแต่เขาไม่มีใครเขาก็เลยมาตามหาพี่ไงอยากได้เลขตู้คอนเทนเนอร์มากใช่ไหม เอช เค หนึ่งแปดสาม คนที่ไปขนของรอบนี้เป็นเขาเองถ้ามีอะไรขึ้นมาเขาไม่รอดแน่ถ้าอยากทำเรื่องนี้ต่อก็ทำเลยจากนั้นไม่นานทางรัฐบาลก็โทรมาตามหัวหน้าของสุรีทางรัฐบาลก็บอกว่าให้ยกเลิกภารกิจแล้วก็กลับประเทศก่อนไอ้สายลับที่คุณส่งไปแม่งส่งข้อมูลมาผิดแถมมันยังขโมยทองอีกใช่ไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงมีใครเข้าใจอะไรผิดวะเนี่ยคิดว่าที่พวกเราทำมาทั้งหมดเพื่อตู้สินค้าแค่ตู้เดียวหรือไงเป้าหมายของเราคือถอนรากถอนโคนกระบวนการนี้ทั้งหมดสายลับที่เขาส่งไปไม่ได้มีแค่คนเดียวไม่ได้มีแค่แก๊งเดียวและเรื่องที่สายลับของเขาทำเขาก็รู้หมดแล้วว่าพวกนี้คิดจะทำอะไรพอเขาคอยจับตาดูตลอดมีหลายฝ่ายที่พยายามกำจัดไอ้กระบวนการพวกนี้มาแล้วกี่รอบทุกครั้งที่พยายามทำก็ล้มเหลวทั้งหมดเพราะงั้นถ้าจะให้แก๊งนี้มันพังก็มีแต่ต้องให้พวกมันจัดการกันเองและคืนนี้ศิวะเขาก็พาทุกคนในเผ่ามางานศพของสลาไม่ต้องห่วงทุกคนพวกเราแค่พาทุกคนมาอำลาหัวหน้าเฉยและระหว่างที่พวกชนเผ่ากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่มุลุกันเขาก็เรียกผู้บริหารคนหนึ่งมาคุยด้วยลูกน้องเขาเซวาได้หลักฐานมาชิ้นหนึ่งเซวาคนนี้เขาก็เป็นสายลับที่ทางอินเดียส่งมาเหมือนกันเขาก็เอาเอกสารที่ได้มามายื่นให้มุลุกันพวกของศิวะมันไม่ได้หนีออกมาจากด่านได้สักหน่อยพวกมันถูกกองทัพปล่อยตัวออกมาต่างหากเขาก็รู้จักศิวะมาสิบแปดปีอยู่ๆจะมาหักหลังกันเนี่ยนะแต่เรื่องที่พี่น้องคู่นี้มีใครสักคนนึงเป็นสายลับอันนี้เรื่องจริงทางผู้บริหารเขาก็เลยเดินมาคุยกับศิวะช่วยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ด่านให้ฟังหน่อยดิเองหรือว่าน้องเองที่เป็นสายลับกันแน่ส่วนทางด้านสุรีที่ไม่ได้มาที่งานเลี้ยงตอนนี้เขาก็นั่งคุยอยู่กับหมอชีวิตมันงงไปหมดหมอก็พยายามปลอบใจก็พี่ชายของคุณโตมาแบบอาชญากรจะให้ทำยังไงอะสุรีก็บอกเลยว่าไม่ใช่คนที่เป็นอาชญากรตัวจริงคือเขาต่างหากตอนแรกเราก็เข้าใจว่าศิวะฆ่าพ่อตัวเองเพื่อช่วยทุกคนแต่ว่าคนที่ทำจริงๆเนี่ยคือเขาเองพี่ชายของเขาเป็นคนรับผิดแทนทุกอย่างและที่ชีวิตพี่ชายของเขาเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาและส่วนทางด้านศิวะตอนนี้เขาก็บอกทุกคนว่าคนที่เป็นสายลับคือเขาเองถ้าเขาส่งข้อมูลให้ตำรวจได้เขาก็จะได้กลับประเทศคนที่รู้เห็นเรื่องนี้ก็มีแค่เขาคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวหัวหน้าคนอื่นๆก็ถามว่ายิงมันเลยไหมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเขาแต่งคอสเพลย์เป็นพ่อตัวเองทำไมไม่ใช่แค่แต่งคอสเพลย์เหมือนพ่ออย่างเดียวสมองเขาตอนนี้ก็คิดแบบเดียวกับพ่อถ้าข้อมูลรั่วไหลจากศิวะอันนี้เราควรฆ่ามันเรื่องนี้ก็ถูกแต่ทุกคนลองคิดดีๆว่าศิวะนี่เป็นระดับหัวหน้าชนเผ่าเลยนะมันจะเป็นไปได้เหรอที่คนในเผ่าไม่รู้เรื่องนี้เลยคำถามคือทุกท่านยังกล้าไว้ใจพวกชนเผ่าพวกนี้อยู่อีกไหม จากนั้นหัวหน้าแต่ละคนก็ลงคะแนนเสียงกันคะแนนเป็นเอกฉันท์คืนนี้พวกชนเผ่าไม่รอดแน่ศิวะเขาก็โดนเสียไปทีหนึ่งมุรุกันก็บอกให้ศิวะนั่งเฉยๆนะอย่าขยับเดี๋ยวตายเอาจากนั้นก็กลายเป็นมหากรรมงานวิ่งหนีตายกันคนที่หนีไม่รอดก็มีอยู่หลายคนศิวะก็ไม่ยอมแพ้ก็พยายามเดินมาสู้เขาก็พยายามเปิดทางให้ทุกคนได้หนีออกไปจากที่นี่คนที่หนีออกไปจากที่นี่ได้ก็มีอยู่นิดเดียวผู้บริหารก็บอกว่าตัวหลักๆตอนนี้ก็ไม่มีใครรอดสักคนถึงปล่อยไปคนที่เหลือเดี๋ยวก็ต้องตายอยู่ดีและเพื่อเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าพวกชนเผ่าก็เป็นแค่พวกชนเผ่ามุรุกันก็ขนศพคนที่ตายมาทิ้งไว้ที่เกาะสุรีเขาก็ช็อกไปเลยทั้งพี่ชายพี่สะใภ้ของเขาไม่มีใครรอดสักคนที่รอดอยู่ก็มีแค่หลานชายของเขาคนเดียวทางหัวหน้าเผ่าเขาก็เริ่มสงสัยเทพของตัวเองนี่มึงมีจริงไหมเนี่ยชีวิตพวกกูพินาศขนาดนี้แล้วยังไม่ออกมาช่วยอีกยืนด่าเทพอยู่พักหนึ่งเอ๊ะใครมันมาลากเรือวะสุรีเขาก็อยากแก้แค้นให้พี่ชายเรือก็มีอยู่ลำเดียวเขาก็จะพาทุกคนไปล้างแค้นด้วยทางหัวหน้าเผ่าเขาก็คุ้นขึ้นมาเลยจำเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนได้ไหมมีเด็กคนหนึ่งที่ถูกฝังให้ตามหาราชาคนต่อไปเด็กเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนคนนั้นก็คือหัวหน้าเผ่าคนนี้ตามคำทำนายก็บอกไว้ว่าคนที่เป็นราชาจะมาในช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดเขาจะมาปรากฏกายลากเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนักรบคนก่อนเขาก็จะมีรอยสักอยู่กลางหลังด้วยหัวหน้าเผ่าเขาก็จำได้เคยเห็นตอนเด็กมาก่อนสุรีเขาก็มีรอยสักเดียวกับราชาคนเก่าเลยยืนดูอะไรกันอยู่อะจำราชาของพวกเราไม่ได้หรือไงจากนั้นคนบนเกาะก็ช่วยกันลากเรือลงทะเลสุรีก็กลายเป็นราชาที่นำทุกคนไปถล่มแก๊งของมุรุกันเขาก็เกือบยิงคนที่เป็นตำรวจเหมือนกันซะแล้วเซลก็บอกว่าเราพวกเดียวกันเป็นตำรวจอินเดียเหมือนกัน เจ พี เป็นคนส่งเขามาที่นี่เองถามว่ารอดไหมไม่รอดต่อให้เป็นสายลับเหมือนกันก็โดนอยู่ดีส่วนคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือมุรุกันเจอกันหนึ่งหนึ่งมุรุกันมันก็สู้ไม่ได้หรอกเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นสายลับคือน้องชายของศิวะเพราะงั้นเขาก็มีเหตุผลให้ฆ่าศิวะไงคนอย่างมึงนี่น่ายิงเลยมันง่ายไปสุรีก็เอาหัวโขกซะขึ้นสวรรค์ไปเลยและส่วนคนอื่นที่ยอมแพ้ก็นั่งมอบตัวขึ้นสวรรค์ทีละคนคนไหนที่ตัวตะกั่วหมดก็ได้ตัวด้ามปืนเป็นแทนหัวหน้าเผ่าก็บอกว่าเราตามหาคุณมาตั้งเจ็ดสิบปีกว่าจะมาเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่โชคชะตาได้ทำให้คุณได้กลับมาเป็นราชาของพวกเราย้อนกลับไปช่วงเหตุการณ์เมื่อเจ็ดสิบปีก่อนนิดนึงคนชนเผ่าส่วนใหญ่ก็นั่งเรือหนีออกมาได้หมดมีแค่เด็กผู้หญิงชนเผ่าคนเดียวที่นอนหมดสติอยู่ที่ฝั่งเด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นเรือไม่ทันก็เลยต้องหนีเข้าป่าไปแทนและระหว่างที่เธอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนแก่เธอก็ได้เจอกับสุรีตอนยังเด็กแล้วก็เป็นคนสักให้เขาเองและรอยสักเนี่ยก็เป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้พ่อเขาโมโหมากสุดท้ายทางสุรีก็เป็นคนส่งพ่อขึ้นสวรรค์เองทางศิวะก็รับผิดแทนน้องแล้วก็หนีออกมาศิวะหนีไปหนีมาก็มาอยู่ที่ชนเผ่าและการที่สุรีตามหาพี่ชายก็ทำให้คุณได้กลับมาที่นี่และเมื่อชาติก่อนของเขาสุรีก็คือราชาของคนพวกนี้จริงๆและหญิงแก่ชนเผ่าคนนั้นก็จำหน้าของสุรีได้ก็เลยสักให้เขาและเพราะเหตุนี้สุรีเขาก็เลยกลายเป็นราชาของทุกคนแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบสลาเขาก็ไม่ได้มีมุรุกันเป็นลูกชายแค่คนเดียวและลูกชายของเขาอีกคนนึงหนักกว่ามุรุกันเยอะโหดกว่าเถื่อนกว่าแล้วก็ฉลาดกว่าแค่ไปทำงานให้พ่อต่างประเทศแค่แป๊บเดียวทั้งพ่อทั้งน้องตายหมดเลยและสิ่งที่สุรีต้องเจอไม่ใช่แค่เรื่องจากแก๊งอย่างเดียวสิ่งที่เป็นเพื่อนของศิวะเขาก็สงสัยว่าสุรีเป็นใครกันแน่เพราะงั้นเขาก็เลยตามไปสืบถึงอินเดียเขาก็เพิ่งรู้ว่าสุรีเป็นตำรวจเป็นสายลับที่ทางการส่งมา ตอนนี้พวกชนเผ่าบูชาเขาเป็นเทพก็จริง แต่ถ้าพวกชนเผ่ารู้เรื่องนี้จะเล่นเทพของตัวเองไหม และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ